เพื่อนๆคะแล้วก็วันนี้โดยรวมนะ อากาศแบบชิลมากเลย คือแบบลมเย็นมาก แล้ววันนี้ที่เรามาเนี่ยคือเขาขายเป็นวันแรกนะคะ วันนี้เนาะซึ่งทุกร้านเนี่ยต้นไม้ก็ยังเนืองแน่นอยู่เลย
Ddtree Channel
สวัสดีค่ะเพื่อนๆแล้วก็มาพบกับเพจ Ddtree แล้วนะคะ เพจที่รวมความรู้ดีๆไว้ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะ วันนี้เราก็พามาเที่ยวอีกแล้ว ก็คือเราจะพามาเที่ยวตลาดนัดที่สวนหลวงร9กันนะคะ โดยที่งานเนี้ยมันชื่อว่า งานพรรณไม้งามอร่ามสวนหลวงร9
ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ 33 ค่ะ
ก็คือแบบเยอะมากเลยนะ ซึ่งงานเนี้ยก็จะมีต้นไม้หลากหลายนะคะ ที่เอามาขายไม่ใช่แต่เฉพาะต้นกระบองเพชรเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันค่ะว่ามีต้นอะไรบ้าง รวมไปถึงอุปกรณ์การปลูกต่างๆ ด้วยนะ เดี๋ยวจะมีอะไรขายบ้างในงานนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตามมา เพื่อนค่ะแล้วในเวลาที่ เพื่อนๆมาร่วมงานนะคะ เขาจะมีรถบริการด้วยคนละ20 บาท ซึ่งถ้าเพื่อนๆขี้เกียจเดินอ่ะ สามารถจ่ายตั๋วแล้วก็ขึ้นรถคันนี้นะ แล้วก็สามารถที่จะไปท่องเที่ยวได้ทั่วสวนหลวงร9เลยค่ะ
เพื่อนๆ คะโดยกิจกรรมนะคะที่งานนี้นะจะมีให้ทำเยอะแยะมากมายเลยนะคะ โดยจุดเด่นของงานนี้นะคะ คือเขาจะประดับดอกไม้ไว้ทั่วสวนสาธารณะเลยนะคะ ซึ่งเยอะมากๆเป็นทุ่งดอกไม้เลยล่ะค่ะ นอกจากนั้นยังมีการจัดนิทรรศการ มีจุดพลุที่อลังการมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่มีขายแต่ต้นไม้นะคะ แต่ว่ามีของกินและของใช้ด้วยค่ะ
เทศกาลคริสต์มาสไหม สีแดงอารามเลย เขาเรียกว่าแดงอารามปะ <laughs> มีมุยอันนี้เป็นแบบเหมือนกำมะหยี่เลยอ่ะ กุหลาบหิน กุหลาบหินต่างๆ
หนูก็ไปถามแม่งไปงั้นน่ะ หนูก็ไปถามมันไปงั้นน่ะแต่หนูคิดแล้วงั้นหนูว่าหนูจะไปธกสดีกว่า
เฮ้ยเพื่อนๆมีต้นนี้ต้นใหญ่ด้วยอ่ะ200 บาท
ธกสส่ง6 ปีดีกว่า ต้องเอาที่ไปไว้ที่หนูมันอยู่นั่นที่บ้านหนูไงหนูไปกู้ให้
อันนี้จะเป็นไม้ใบต่างๆนะคะ ที่ไว้ประดับบ้าน มันมีชื่อว่าภูฉลุภูฉีกอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ปะ หลายสิ่งหลายอย่าง เราก็ไม่ค่อยรู้หรอกนะไม้ใบอะ
เดินไป แล้ว เรียบร้อย 1,300
โอ้โห อันนี้แอสโตรนะคะ แบรูทมาขาย เทียบกับมือ ใหญ่เบิ่ม
เราสามารถเดินไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ จะมีร้านค้าอยู่สองข้างทางค่ะ
มีขายต้นถังทองต้นยักษ์ด้วยนะคะ นี่ดูดิ ยักษ์เบิ่มมาก ว้าว ใครซื้อไปประดับสวนที่บ้านนี่แบบสวยเลยนะเพื่อนๆดูดิ ต้นใหญ่ยักษ์มาก เพื่อนๆคะแล้วก็วันนี้โดยรวมนะ อากาศแบบชิลมากเลย คือแบบลมเย็นมาก แล้ววันนี้ที่เรามาเนี่ยคือเขาขายเป็นวันแรกนะคะ วันนี้เนาะ ซึ่งทุกร้านเนี่ยต้นไม้ก็ยังเนืองแน่นอยู่เลย เพราะว่าเพิ่งขายเป็นวันแรกค่ะ แต่แบบ ถ้ามาตอนกลางวันอ่ะ มันจะร้อนมากนะ ร้อนแบบร้อนเดือดระอุเลยอ่ะ เพื่อนๆจะต้องเตรียมร่มมาด้วยนะคะ แนะนำว่าถ้าเป็นช่วงเวลาที่ดีเนี่ยก็คือมาช่วงเย็นๆเนาะ แล้วแบบนี่เป็นลมหนาวช่วงเย็นด้วยอ่ะ แบบ ชิลเวอร์ ซื้อไม้ต่อไปประดับสวนที่บ้านดีป่ะ แต่เขาไม่ติดราคา นี่แล้วถ้าใครที่อยากซื้อต้นไม้ไปปลูกนะคะ ไม้ใบเขียวเขาก็มีนะ เราไม่รู้เรียกว่าอะไร เรียกว่าไม้ใบเขียวแล้วกัน หรือไม้ดอกก็มี ต่างๆ ดูสิ นี่หยดน้ำ150 บาท แมม120หยดน้ำ120ถ้าต้นเล็ก80 บาทนะคะ
อันนี้ก็จะมีหลากหลายชนิดเลยนะคะที่บริเวณนี้เนาะส่วนใหญ่ก็ราคาหลักสิบหลักร้อยนะคะเพื่อนๆดูอย่างไมดิโอก็ต้นละ100 บาทนะคะ
วันนี้ก็จะเป็นราคาที่เหมาะกับมือใหม่นะคะ ก็ต้นละไม่เกิน100 บาทเนาะ
ต่อมาก็จะเป็นโซนไม้ใบอีกร้านนึงนะคะ เราเห็นเขาวางขายไว้เยอะดีเผื่อว่ามีเพื่อนๆที่ชอบไม้ใบเนาะก็เลยเอาภาพมาฝากกันค่ะ
นี่ใช้ต้นที่ยาย่าถือปะเนี่ย เห็นสีชมพูจำได้แค่สีชมพูอย่างเดียวเลยนะ อุปกรณ์การปลูกต่างๆ เขาก็มีขายเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นยากันรา อะไรอีกอะปุ๋ย ยาฆ่าแมลงต่างๆนะคะ ซื้อต้นนี้ไปปะ เป็นสิริมงคลเพื่อให้เราได้เจอกับรักแรกพบ <laughs> ฉันไม่มีต้นไม้เลย ร้านนี้มียำโนขายเยอะมากนะคะ ดูสิ สีสันต่างๆ สดใสสวยงาม อันนี้จะเป็นร้านกระถางชื่อว่า Stone Story
โดยกระถางอันนี้นะคะทำมาจากอิฐมวลเบาค่ะ รูปทรงแบบสวยน่ารักมากเลยนะคะ เราก็เคยซื้อจากร้านกระถางจากพี่เขาเหมือนกันนะคะ ร้านนี้เนาะ ก็มีทั้งไซส์เล็กกลางแล้วก็ไปจนถึงไซส์บิ๊กบึ้มเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ถ้าใครชอบกระถางสไตล์นี้เนี่ยมาดูกันได้นะ แล้วนี่ก็จะเป็นเรื่องราวของร้าน Stone Story แล้วก็ Facebook IG ค่ะ
สวยไหม ทุ่งดอกไม้ ชื่อต้นมาการเร็ต100 บาท นี่35 3ต้นร้อยนะคะเพื่อนๆ มีหลากหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะ ดูสิ
อายลูก ตรงเนี้ยสามต้นร้อย เอาไหมน่ารักน่ารัก หาเอาน่ารักน่ารักแบบเนี้ย ลูกดอกขาว
แล้วเราก็ได้มาแล้วนะคะ1ต้นวันนี้ หลังจากที่เดินมาแป๊บหนึ่งแหละ <laughs> หรือว่าชันไม้นะ เอาไปประดับสวนก็มีนะคะ นี่ กระถางพลาสติกเอ่ย อะไรเอ่ย เฮ้ย 65 บาท อันเบิ่มได้จานรองด้วยนะ
ต่อมาร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่มีหลากหลายสายพันธุ์เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ แต่ที่สังเกตเนี่ยร้านนี้มีขายแมมมิลาเลียเยอะเลยนะ จะเป็นแมมมิลาเลียพันธุ์ต่างๆนะคะ
เมล็ด
อันนี้ก็จะเป็นแมมมิลาเลียเม็ดพริกนะคะ ซึ่งเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่าฝักเขาเนี่ยสีแดงๆเหมือนฝักของพริกนั่นเองค่ะ
ต้นบอนไซด้วยนะ
ถ้าใครที่ชอบสไตล์บอนไซก็สามารถมาดูกันได้นะคะ เห็นพี่เขามีหลากหลายสายพันธุ์แล้วก็หลากหลายไซส์เลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นน้องคางคกเหลี่ยมรูปทรงประหลาดต่างๆนะคะ ที่เท่สุดๆไปเลยค่ะ แล้วก็ต่อมานะก็จะเป็นในโซนของต้นแมมมิลาเลียนะคะ ต้นนี้เรียกว่าอะไรอะ อาริโอคาปัสใช่ปะแล้วต่อมาในถาดนี้นะคะ ก็จะคือต้นสตรอมโบแคคตัสค่ะ
แล้วมันก็ฟูอะแต่ว่ามันจะไม่เท่านี้ เพราะว่าเวลาโดนน้ำปุ๊บเนี่ยมันจะห่อ
โอ้ยเมื่อย
นี่กระถางอันนี้นะคะ เป็นลายกระบองเพชรราคา 80 บาท
ถ้าเจอแบบนี้ก็ฟูอยู่แต่ว่า มีลมอ่ะ ก็งงไง พวกซุปเปอร์บาร์
อันนี้อย่างเว้าเลยนะ 28,000 บาท น้องปลาดาว ดูความเว้า น่ารักไหม ต้นนี้แบบเท่ดีนะคะ เราไม่รู้เหมือนกันมันชื่อต้นอะไรอะแต่แบบใบเขาแบบเจ๋งดีอะเหมือนใบพัดเลยอะ ปากฉลาม เหมือนปากฉลามฟันแหลมๆ
ไม้ผลเขาก็มีมาขายเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆทั้งน้อยหน่ามะพร้าว ส้ม ทับทิมมะนาวเนาะเราก็ได้มาเจอร้านกระถางอีกร้านหนึ่งนะคะ เพื่อนๆที่ราคาย่อมเยามากเลยค่ะ แล้วก็น่ารักด้วยนะ
ครับสไตล์กินแล้วนอนกันนะครับ
นี่ ร้านกระถางเซรามิกนะคะ เอ๊ะเขาเรียกว่าอะไร กระถางดินเผา
แต่ดูทรงนี้กินไม่นอนหรอกเนี่ยกินแล้วเที่ยว ไม่กลับดึกหรือกลับเช้า
เพื่อนๆคะแล้วตอนนี้ก็คือเราหมดแรงแล้ว เหนื่อยมาก <laughs> แล้วก็ใครที่อยากมานะคะ ก็ยังมาได้นะ งานมีหลายวันมากๆเลยนะคะ ก็มาเดินเล่นกันได้นะ ถ้าใครที่อยู่แถวๆสวนหลวงร9ค่ะ ช่วงนี้อากาศดีด้วยนะ อากาศเย็นสบายด้วยค่ะ เดินก็ ชิลๆเนาะไม่แออัด แต่ว่าถ้ามาตอนเย็นมากก็จะไม่ดีตรงที่ที่เนี่ยมันมีแมลงเยอะเว้ย พวกยุงหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าใส่ขายาวมาก็จะดีกว่านะคะเพื่อนๆ ก็ถ้าใครอยากมาเที่ยวก็มาดูกันได้นะ
แล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะที่เราไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดอย่างเด็ดขาดเลยค่ะ ก็คือการชมพลุก่อนกลับบ้านนั่นเอง ซึ่งเอาจริงๆนะเรามางานพรรณไม้งามเนี้ยหลายครั้งมากแล้วนะคะ แต่ว่าเราอะไม่เคยดูพลุเลยสักปีเว้ยด้วยความที่แบบเราไม่ได้สนใจเราไม่ได้ใส่ใจอะไรอย่างเงี้ยจนปีนี้ค่ะ เป็นเรื่องบังเอิญแบบมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ก็คือว่าอยู่ดีๆค่ะกลับอะค่ะที่เรากำลังจะเดินไปขึ้นรถอะอยู่ดีๆพลุมันก็จุดขึ้นมาค่ะเพื่อนๆ แบบบังเอิญสุดๆเลยนะ เลยถ่ายภาพบรรยากาศมาให้ดูกันนะ คืออันเนี้ยดูจากในคลิปใช่ปะก็ว่าสวยแล้วนะ แต่ของจริงอะคือสวยกว่านี้อีก10 10 10 10 10 เท่าเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคือถ้าใครที่มางานนี้เราได้ดูพลุด้วยเนี่ย เราว่าคือแบบ เป็นสุดยอดแห่งความคุ้มค่าแล้วนะคะ แล้วพลุเนี่ยเขาไม่ได้จุดแบบกะโหลกกะลานะคะเพื่อนๆ เป็นพลุที่ดอกใหญ่อลังการสวยงามมากๆ คืออยากให้เพื่อนๆไปเห็นกับตาตัวเองอะโดยเราสอบถามให้นะคะว่าปีนี้เนี่ยเขาจุดวันที่ 1 กับวันที่ 10 ธันวาคมค่ะ เวลาประมาณ 1 ทุ่มนะคะซึ่งตอนนี้เพื่อนๆยังเหลือโอกาสอีกหนึ่งครั้งนะคะ
คะ
ก็คือวันที่ 10 ธันวาคมนี้ค่ะถ้าเพื่อนๆมาเนี่ยเขาจะมีการจุดพลุอีกหนึ่งรอบนะคะ มาเดินชิมช็อปแล้วก็ชมพลุรับรองว่าคุ้มสุดๆไปเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็อีกหนึ่งสถานที่นะคะ ที่เพื่อนๆจะต้องแวะที่สวนหลวงร9เนี่ยก็คือโดมกระบองเพชรค่ะ ถ้าใครมาเนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ โดยเฉพาะสาวกคนรักกระบองเพชรทั้งหลายค่ะโดยถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าด้านในเนี่ยมีต้นอะไรบ้างที่น่าสนใจ เพื่อนๆสามารถคลิกไปดูได้ที่ลิงก์มุมขวาบนนี้เลยค่ะ แล้วเพื่อนๆรู้สึกเหมือนกันไหมคะว่าการมาเที่ยวที่สวนหลวงร9เนี่ยมันคุ้มค่ามากจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเพจของเราด้วยนะ เพจ DDT นั่นเอง <laughs> สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย